สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงานต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ใช้แรงงานทางต่างประเทศนะครับ พี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียงเนาะครับทางสปป.ลาวนะครับ เช้ามื้อนี้นะครับ ก็ สวยสายง่ายเงยนะครับประมาณนี้ ลุงอ้วนก็ได้มีโอกาสนะครับ เป็นรับหน้าที่เป็นผู้เลี้ยงงัวครับมื้อนี้ ก็บ่ เขาก็ว่าเลี้ยงงัวปานใดนะครับมาหาเลาะเบิ่งลวดครับ ให้ลวดเลี้ยงให้ครับนี่เสร็จลวด มาหาเลาะเบิ่งว่า มีหลักล้มบ่ลวดขาดบ่นะครับเพราะว่า มันมีตัวดื้อบ่ดื้ออยู่ครับงัวก็ได้ทั้งตัวกระโดดข้าม โดดบ่หวิดก็เตะลวดขาดครับ ครับ มาเลาะเบิ่งก็เรียบร้อยดีอยู่ครับ ครับ ก็มีเรื่องมีราวสิได้มาแชร์ประสบการณ์หรือเว้ากับพ่อแม่พี่น้องนะครับให้พ่อพี่น้องเรา ได้ รับฟังนำกันครับ หรือรับเบิ่งนำกัน คือสาเหตุนะครับคืองัวตัวนี้แหละครับ งัวของลุงอ้วน มันถ่ายเหลวขี้เหลวมาหลายมื้อแล้วครับ เอายาหยังให้กินก็บ่ยังบ่ดีขึ้นเลยครับนี่ลูกมันแม่ลูก ลุงอ้วนก็บ่รู้จักว่ามันเป็นอิหยัง มันท้องเสียคือคนนี่บ่ว่าซั่นดอก 2-3 มื้อก่อนมีแต่นอนกับนอนครับ เมื่อวานลุงอ้วนกรอกยา ยาก็ยา คนเฮากินนี่แหละครับ ก็เขาเจ้าบอกมาผู้เขาเจ้าเลี้ยงงัวมาก่อนก็เลยเฮ็ดลองเบิ่ง ยาก็เป็นยานอกซี่ครับ ยาแก้ท้องเสีย ยานอกซี่ลุงอ้วนมาผสมกับยาธาตุน้ำขาวครับยานอกซี่เม็ดหนึ่งยาธาตุน้ำขาวจัก แก้วน้อยแก้วน้อยก็สิเป็นแก้วเป๊กนี่แหละครับ กรอกเมื่อวานยามแลง มื้อนี้ก็อาการก็ เท่าที่เบิ่งก็บ่เห็นนอนพอปานใดครับบ่เห็นนอนจักเที่ยนะก็ว่าได้ครับแต่ผัดปล่อยมานี่ ทั้ง 2-3 มื้อคืนหลังมันสินอน ลุงอ้วนนี่นำหาว่างัวตัวหนึ่งไปไสว่าซั่นแม่ลูกไปไส ไปนอนลี้ครับ เพิ่นก็สิเมื่อยตัวเพิ่นถ่ายเนาะครับเกี่ยวกับท้องกับไส้ก็คือคนนี่ล่ะ ที่นี่ มื้อนี้ครับลุงอ้วนมาพ้อพอดีเพิ่นยืนถ่าย ขี้ของเพิ่นไหลออกครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับผู้เพิ่นเลี้ยงมางัวมาก่อนหรือมีประสบการณ์ทางด้านนี้ ก็เคยรักษาเคยเห็นก็ คอมเมนต์บอกกันเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ที่แรกลุงอ้วนก็ปล่อยให้มา2มื้อแล้วว่ามันสิเซาเองติว่าซั่น มันเป็นได้มันสิหายได้ติมันธรรมดางัวกินหญ้าติว่าซั่น เอาไปเอามามื้อนี้ก็คือยังคือเก่าอยู่ยัง เวลามัน ขี้มันถ่ายออกก็ยังไหลเละๆออกอยู่ คล้ายๆกับว่าเขาเอิ้นขี้บ่ตั้งก้อนนั่นล่ะครับ สิเกี่ยวกับ ท้องกับไส้บ่สมบูรณ์บ่เป็น โรคแนวใดอีกเนาะว่าซั่น สิมี ขี้มีหยังติดดากติดก้นล่ะครับ ก็ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็บ่สบายใจครับก็เลยว่าฮ้วยเฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้วะ หายากอกแล้วก็บ่ดีขึ้นคือสิไปเอิ้นหมอ สิได้ เอิ้นหมอเพิ่นมาฉีดยาให้เท่านั้นตั่วคันบ่ดีขึ้นพี่น้องเอ้ย ย้านมันเป็นอันตรายเนาะครับ แต่ว่าเพิ่นก็กินหญ้าดีๆอยู่ กินหญ้ากินเฟียงดีๆอยู่ครับพู้น ลูกก็กินนมพร้อม เป็นมาได้3-4มื้อนี่เด้ครับ ปล่อยเพิ่นเซาเองเพิ่นบ่เซาแล้วมื้อเช้ามื้อวานนี่กอกยามแลงกอกยา ยากอก คนนั้นผู้นี้ก็บอกนั่นกล้วยเบิด2หวีแล้วครับ กล้วยน้ำว้าเฮานี่ กล้วยน้ำว้า เอา โอ้ย ข้ามลวด <laughs> ข้ามลวดบ่วิด ไฟตอดเจ้าของ โอ้ย เอาสินำไปเบิ่งงัวตัวนี้ครับงัวตัวมัน บ่สบายนี่แหละ คันบ่เข้าท่าก็สิ หมอมาฉีดยามื้อแลงครับ ไปโทรนำหมอ ลุงอ้วนมาพ้อพอดี เห็นเพิ่นกำลัง ยืน ขี่ยืนถ่ายอยู่ คือสภาพมันก็อย่างที่เห็นแหละครับ ขี้ไหลออกเลย ขี้บ่ แค่บ่ตั้งก้อนนะครับ เห็นแล้วก็บ่สบายใจนะครับ ผู้เจ้าของงัวก็ได้ผู้เลี้ยงงัว ผู้มีประสบการณ์ทางด้านนี้ก็ บอกแกเด้อครับ วิธีปฏิบัติแบบใด ใช้ยาตัวใดหรือสิ พึ่งหมอ ลุงอ้วนก็บ่เคยมีประสบการณ์ในการเลี้ยงงัวพอปานใดเดะ เลี้ยงงัวมาเราก็ได้ปีสองปี แต่ว่าควายเลี้ยงโดนอยู่ครับ พอรู้อยู่ ก็สิคล้ายๆกันล่ะวะ คันมันท้องเสียเนาะครับ แต่ควายลุงอ้วนเลี้ยงมาก็คันเป็นจั่งซี้ก็เคยเห็นอยู่มันกินหญ้า ช่วงฝนตกใหม่หญ้าอ่อน อีกอย่างหนึ่งก็หญ้าพันธุ์หญ้าคอมมิวนิสต์ครับ เขาอาจสิส้ม ได้เฮ็ดให้สาเหตุให้ท้องเสีย แต่อันนี้มันบ่แม่นซะแล้ว บ่มีหญ้าอ่อน เขาสิมากินเนาะ กินเฟือง มาเห็นขี้ติดดากติดก้นแล้ว ห้อย แม่นหยังน้อบาดนี้วะ ใจหลายจ้ะ พอเบิ่งดู มันสิได้นำหมอมาฉีดยาให้บ่ เป็นจั่งซี้ ไปกินหญ้ากินเฟืองดีๆนะครับ หญ้ากินเฟืองดีๆอยู่ หน้าตาก็ซื่นดีอยู่ แต่ว่าแก่ขี้ไหลนี่ติ งัวขี้บ่ตั้งก้อนครับ เขาสิมีอาการเจ็บท้องบ่ อีหล่าเป็นหยังน้อเนาะ ท้องเสียบ่ หน้าตาก็สดชื่นดีอยู่ ดูเพิ่น เนี่ยครับ ขี้ไหลติดดากติดก้น ขี้จั่งซี้บ่เห็นนั่น ขี้เป็นก้อนเป็นกองคือหมู่ ว่าแต่ขี้ไหลเละๆเอาโลด โอ้ย มันหยังแนวใดอีกเนาะบาดนี้วะ อ้วนมาเห็นงัวเจ้าของแล้วก็เลย ทีแรกก็สิว่าสิปล่อยให้เพิ่นเซาเองหั้นละ ว่าแม่นนั่น มันขี้เหลวขี้หยังธรรมดาติว่าซั่น มันเพิ่นนานเซาโพด ย้านเพิ่นเป็นแนวอื่น ทีแรกก็เห็นมันนอนอยู่สองสามมื้อครับ ห่วย มันเป็นหยังน้องัวตัวนี้ว่าซั่น หมู่เขากินหญ้าคือมีแต่นอนนี่ มันฮ้อนแดดบ่ว่าซั่น มาสังเกตเบิ่งคักแล้วบ่แม่น ขี้ยามใดก็ไหลออกยามห้วย บ่แม่นแล้วเด้อนี่ว่า อีหล่าแม่อีหล่าเป็นหยัง แม่เป็นหยังลูก แม่ท้องเสียบ่ เอ้ยหนอ เกิดขึ้นมาก็แม่นสิได้ปัวแล้วซะเนาะ คนอีหล่าดูดนมหลายบ่ หึ อีหล่าดูดนมหลายบ่นี่ แม่บ่สบายก็กินนมคักโพดไปตินี่ แดดกำลังฮ้อนครับ ยามมื้อเช้าอากาศเย็น ตกสวยมาส่ำนี้ 5 โมงสิเที่ยงแล้วครับ ใกล้เที่ยงแล้วนี่ แดดเปรี้ยงเลย ยามมื้อเช้าเป็นอากาศอยากเย็นจักหน่อย หญ้าก็ส่ำนี้แหละครับ ตามสภาพ พอได้แหนได้เล็มอยู่ดอกว่า เล็มก็เล็มเหี่ยนๆแห้งๆนี่ล่ะ กินไปพอกุมมื้อกุมเว็นพี่น้องเอ้ย อยู่แถวนี้เพิ่นไก่ฮั้วไก่ฮาวหม่องปลูกสิ่งปลูกของมันดินซุ่มครับ พากันมาแหนมาเล็มอยู่นี่ น้องปีใหม่ นี่ครับ น้องปีใหม่ ออกวัน วางวันที่ 1 มกรา นี่ น้องปีใหม่ น้องสายไหม ไป ไป หาเล็มลูก ตื่นไฟหั่นตั๊ว ไฟตอดเพิ่นว่าหั่น บ่ตอดแตะงัวตอดแตะคนพร้อม ลุงอ้วนก็เผลอไปจับว่าหั่น โอ้ย เอา นางอันนี้คือบ่ไปนำหมู่นางอันนี้ เอ้ย เล็มหญ้าเหี้ยน ไปลูก ไปละ หมู่หนึ่ง ลงข้างล่าง มื้อนี้รับหน้าที่ติดตามงัวครับมื้อนี้ นำเบิ่งลวดเบิ่งฮาว อาศัยให้ลวดเลี้ยงให้ครับ เบิ่งแล้ว รอบเบิ่งแล้วปลอดภัยดี แต่ว่ามาเจองัวบ่เซาขี้เซาถ่ายบ่เซาขี้ไหลติครับบัดนี้ ปัญหามันแล้วบัดนี้ ปัญหาอีกปัญหา <coughs> ปัญหาของคนเลี้ยงวัว ที่แรกว่าสิได้ให้เซาเองบ่คือแล้วบัดนี้ หลายมื้อหลายเว็นแล้ว ต้องได้ตามหมอแล้วบัดนี้ เก็บภาพบรรยากาศช่วงกลางวันครับ นี่แหละบริเวณนาลุงอ้วนก็ได้ สิปลูกสิ่งปลูกของ บริเวณด้านนอกก็ปล่อยงัวเลี้ยงครับ หม่องเลี้ยงงัว ปัญหาเกิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เกษตรกรผู้เลี้ยงงัว บ่แม่นสิราบรื่นตลอด เลี้ยงงัวก็ประสบปัญหาหลายๆอย่างครับ บ่ว่าสิเป็นโรคภัยไข้เจ็บ การบ่อยู่ดีมีแฮง สัตว์ก็คือคนนี่แหละ มีไข้มีหนาวคือกัน เจ็บท้อง ท้องเสียคือกัน แต่ของลุงอ้วนมื้อนี้ก็พ้อปัญหาอีกปัญหาหนึ่งแล้ว คืองัวท้องเสีย ขี้บ่ตั้งก้อนครับ ขี้เหลว ขี้ไหล ปัญหานี้ก็สิได้แก้ไขด่วนแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็สิ ถ่ายคลิปเกี่ยวกับ งัวท้องเสียครับงัวขี้บ่ตั้งก้อนงัวขี้ไหลครับ ฝากถึงพ่อพี่น้องนะครับ ผู้มีประสบการณ์ในการเลี้ยงงัวมาก่อนเฮ็ดฟาร์มมาก่อนเนาะครับ ปัญหานี้ก็ พี่น้องเคยรักษา เคยประสบการณ์นะครับ เคยพ้อก็ คอมเมนต์บอกให้เด้อพี่น้องเอ้ยแก้ปัญหาจั่งใดขั้นเบื้องต้นก็ได้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลุงอ้วนก็ขอขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้เข้ามารับเบิ่งรับชม คลิปของลุงอ้วนบ้านนาเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาจงมีแต่ความสุข ความเจริญในการงานหน้าที่นะครับ โชคดีตลอดไปทุกๆคนนะครับผม สวัสดีครับ